สำหรับหัวข้อที่ 4 นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องกระบวนการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ Unplugged Coding นอกห้องเรียนนะคะ แนวทางในการนำสื่อที่พัฒนาเนี่ยไปใช้ในการดำเนินงานจริง ซึ่งจะเอาเรื่องราวจริงๆนะคะมาแชร์เป็นไอเดียเป็นแนวทางเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะเอาไปปรับใช้ในการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ Unplugged Coding นอกห้องเรียนต่อไปได้นะคะ เราก็จะเริ่มต้นโดยการพูดถึง ประเด็นของกรอบแนวคิดกันก่อนนะคะ กรอบแนวคิดในการพัฒนากิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ นอกห้องเรียน ซึ่งณที่นี้เนี่ยก็คงต้องโฟกัสไปในพิพิธภัณฑ์นะคะ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์ก็คือเป็นรูปแบบหนึ่งนะคะ ในเรื่องราวของแหล่งการเรียนรู้นอกห้องเรียน แล้วก็อพวชเองนะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะคะ ที่คนไทยสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้นะคะ แหล่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนเนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะคะ TKPark ก็ใช่ อพวช ก็ใช่ สนามเด็กเล่นหน้าบ้านก็ใช่ ห้องสมุดทั่วไปก็ใช่ วัดวาอาราม หรือสวนสนุกต่างๆ ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ ลักษณะของแหล่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนก็คือมี learner หรือว่าผู้เรียนรู้เป็น center เป็นศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ห้อมล้อมไปด้วยบริบทการเรียนรู้อย่างไม่เป็นทางการ นั่นก็คือถ้าเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะคะ เราก็จะมีทั้งนิทรรศการ มีทั้งกิจกรรม มีทั้งบรรยากาศการเรียนรู้ที่เราสร้างให้เพื่อให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้อย่างสนุกสนานนะคะ มีความสุข แล้วก็นำไปสู่การเรียนรู้แบบลงมือทำปฏิบัติจริง ค้นพบได้ตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงกับในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในรูปแบบของการเรียนรู้นอกห้องเรียนเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของ lifelong learning ค่ะ มี learner เป็น center เรียนรู้ได้ทุกสถานที่ทุกเพศทุกวัยนะคะ ผู้เรียนในเรื่องของการเรียนรู้ในนอกห้องเรียนแบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่เราอยากให้ผู้เรียนได้เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือ strength แรกเราก็อยากให้ผู้เรียนได้ในเรื่องของความสนใจ ได้แรงจูงใจในหัวข้อนั้นๆ ในสิ่งนั้นๆ อย่างเช่นองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ พูดในเรื่องราวของ coding เนี่ยก็อยากให้เด็กๆเนี่ยสนใจนะคะ แล้วก็เกิดแรงจูงใจในการที่จะอยากเรียนรู้ coding เพื่อที่จะไปต่อยอดพัฒนาเป็นนวัตกรตัวน้อยต่อไปนะคะ เมื่อเรียนรู้แล้วก็เกิดความเข้าใจนะคะอยากสำรวจด้วยตัวเอง เริ่มมีการแตกประเด็นปัญหา เริ่มมีการ reflect กลับมานะคะ จนสามารถที่จะสร้างโน้ตฮาวของตัวเองได้ต่อไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ 6 strength ของ learner นะคะ ในการเรียนรู้นอกห้องเรียนโดยทั่วไปแล้วเนี่ย มันก็จะมี 6 ประเด็นสำคัญนะคะ จุดประสงค์แรกก็คือเพื่อให้เขาเกิด interest หรือว่า motivation นะคะ อันที่ 2 ก็คือ understanding เข้าใจตัวของบริบทเข้าใจ concept แล้วก็ใช้ concept นั้นได้นะคะ strength ที่ 3 ก็คือตัวของ explore ค่ะ เกิดการสำรวจค้นพบได้ด้วยตัวเองนะคะ strength ที่ 4 นะคะ reflect ได้หมายถึงรู้มาแล้วเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยน สามารถถกเถียง หรือว่าสามารถโต้แย้งได้นั่นเอง ประเด็นที่ 5 นะคะ participate in scientific activity นะคะ นั่นก็คือการที่มีส่วนร่วมนะคะ ในกิจกรรมวิทยาศาสตร์ต่างๆ แล้วก็ strength ที่ 6 strength สุดท้ายก็คือเอา know how เหล่านี้นะคะมา develop identity ของตัวเองก็คือพัฒนาเป็น know how ของตัวเองขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ อันนี้เราโฟกัสมาที่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์กันค่ะ เพื่อทำความรู้จักกับการเรียนรู้นอกห้องเรียนในพิพิธภัณฑ์มากขึ้นนะคะ พิพิธภัณฑ์เนี่ยจะเป็นสถานศึกษาเพื่อการเรียนรู้นะคะ เราจะสร้างความตระหนักสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับ บุคคลที่เข้ามาเยี่ยมชมเรานะคะ อันนี้เป็น character ของพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกเลยนะคะ พิพิธภัณฑ์เนี่ยนอกจากจะสร้างการเรียนรู้แล้วเนี่ยเรายังต้องส่งเสริมการเรียนรู้กับสังคมด้วยนะคะ เด็กๆเรียนรู้ตามอัธยาศัย เพิ่มศักยภาพ เพิ่มโอกาส เพิ่มความสามารถในการเข้ามาเรียนรู้นะคะ โดยใช้การเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์ เรียนรู้ได้ทุกช่วงวัยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เป็นครอบครัวด้วยนะคะ แล้วเป็นรูปแบบของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ โดยส่วนใหญ่ทั่วโลกก็จะใช้ concept ของการ discovery learning นั่นก็คือให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเอาข้อสงสัยจากที่บ้าน มีข้อสงสัยจากที่บ้าน หรือข้อสงสัยจากหนังสือ หรือข้อสงสัยจากประเด็นในห้องเรียน แต่มาค้นพบคำตอบในกิจกรรมในพิพิธภัณฑ์ที่เราสร้างบริบทการเรียนรู้ให้นะคะ ค้นพบคำตอบนั้นด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะเกิดคำถามต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองค้นพบแล้วก็ได้อย่างเช่น เกิดคำถามที่ 1 มาค้นพบหาคำตอบ แล้วก็เกิดคำถามที่ 2 เกิดคำถามที่ 3 ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งต่อยอดได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้เด็กๆ Discovery Learning แบบมี process ด้วยนะคะ ในพิพิธภัณฑ์ก็คือกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ กระบวนการคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน กระบวนการคิดตามหลักของเหตุผลเนี่ยจะถูก provide อยู่ในกิจกรรมต่างๆ ในพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีลักษณะของ explainer นะคะ หรือจะเป็นลักษณะของ curator เป็น educator ก็ได้นะคะ เป็น facilitator ก็ได้แล้วแต่จะเรียกเลย เป็นผู้ที่ให้ความรู้นะคะ คอยนำเด็กๆเล่น คอย lead การเรียนรู้ engage ให้เด็กๆเกิดสนุกกับการเรียนรู้นั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ก็พัฒนาตัวของ instructional media นั่นก็คือตัวของสื่อการเรียนรู้นะคะ เพื่อที่จะชักจูงแนะนำแล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้ ซึ่งกระบวนการหรือว่ากรอบแนวคิดในการพัฒนาสื่อของพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็จะต้องมีตัวของ outcome mapping ในการที่จะเข้ามาจับ ไม่ใช่ว่าเราทำขึ้นมาแล้วเราไม่มีกรอบแนวคิดอะไร ตัวของสื่อการเรียนรู้ Unplugged Coding นอกห้องเรียนนี่ก็เหมือนกัน เราก็จะต้องมีตัวของกรอบแนวคิดเข้ามาจับเหมือนกันว่าทำออกไปแล้วได้ outcome output หรือว่าได้ผลการเรียนรู้ตามที่เราตั้งความหวังไว้หรือเปล่านะคะ ตัวของ Generic Learning Outcome Framework นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวของ Outcome Mapping ที่พิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่ทั่วโลกใช้กัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวของกรอบแนวคิดที่ออกไปในแนวของทัศนคติซะมากนะคะ แต่ว่ามันก็สอดคล้องกับบริบทการเรียนรู้ของพิพิธภัณฑ์ที่จะสร้างทัศนคติสร้างความตระหนัก แล้วก็สร้างแรงจูงใจสร้างแรงบันดาลใจของเด็กๆ ในการเรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวของ Generic Learning Outcome Framework ตัวนี้นะคะ ก็จะถูกมาจับ กับการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ อย่างเช่น สื่อการเรียนรู้ Unplugged Coding ก็จะถูกโฟกัสไปใน part ของ skill ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Generic Learning Outcome นี้มากกว่าส่วนอื่นนะคะ ตัวของ Generic Learning Outcome ตัวนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 5 ภาคส่วนด้วยกันนะคะ ตัวของสื่อการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ ของ Unplugged Coding ตัวนี้ก็จะถูกไปจับอยู่ในส่วนหนึ่งของ Generic Learning Outcome นั่นก็คือส่วนของ skill นะคะ นอกจาก skill แล้วนะคะ ก็จะมีส่วนของความรู้ต้องได้แน่นอนนะคะ ส่วนของความก้าวหน้าในการเรียนรู้ก็คือ progress ต่างๆ เวลาที่มาเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะมีความก้าวหน้าในการที่จะเกิดการเรียนรู้ได้มากขึ้นมากขึ้นหรือเปล่านะคะ เราก็จะมีตัวนี้เข้ามาวัด แล้วก็พฤติกรรมการเรียนรู้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดีขึ้นไหม มีทัศนคติต่อวิทยาศาสตร์ มีความตระหนักต่อวิทยาศาสตร์ มีแรงบันดาลใจที่มีต่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ที่ดีขึ้นหรือเปล่า ตัวนี้ก็จะถูกวัดหมดเลย รูปแบบของการเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์จะเป็น Discovery มี Process มีสื่อ แล้วก็มีพี่ๆคอยอธิบายแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้กิจกรรมการเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเรียนรู้ในเชิงของสังคม ก็คือมีลักษณะของคน มีลักษณะวัฒนธรรมการสื่อสาร และมีการสร้างบริบทร่วมด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ในการพัฒนากิจกรรมเสริมศึกษาหรือว่าสื่อการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ ไม่ต้องพิพิธภัณฑ์ก็ได้นะคะ แต่โฟกัสไว้ที่นอกห้องเรียนเนี่ยสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงในการออกแบบคืออะไรบ้างหนึ่งควรที่จะเป็นสิ่งที่สร้างประสบการณ์จากการปฏิบัติการลงมือจริงค่ะ ให้เด็กได้ลงไปทำจริง ได้จับชุดสื่อจริง ๆ ได้คิดได้วาง ได้ใช้ได้ discuss จริง ๆ นะคะ เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางค่ะ พิพิธภัณฑ์ไม่ใช่ห้องเรียน แต่เราสามารถที่จะให้เด็กเรียนรู้คู่ขนานไปกับห้องเรียนได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมาพิพิธภัณฑ์เด็กๆ จะต้องเป็นศูนย์กลาง เขาอยากรู้ตรงไหนวิ่งไปตรงนั้น อยากที่จะทำกิจกรรมอะไรไปเข้าร่วมตรงนั้น สนใจตรงไหนไปต่อยอดตรงนั้นได้นะคะ เรียนรู้ได้อย่างอิสระนะคะ ก็คืออยากเรียนรู้ตรงไหนเมื่อไหร่เวลาไหนอายุเท่าไหร่ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ แสดงออกจากประสบการณ์เดิมที่มีแปลว่า เด็กๆจะต้องสามารถที่จะเชื่อมโยง เมื่อเราออกแบบตัวของชุดสื่อหรือออกแบบกิจกรรมเนี่ยจะต้องเป็นกิจกรรมที่เขาสามารถเชื่อมโยงเอาความรู้จากที่บ้านความรู้จากในห้องเรียนเนี่ยมาเชื่อมโยงกับองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้สื่อที่เราทำขึ้นมาด้วยมันถึงจะครบวงจรแล้วก็จะสามารถที่จะทำให้เขาเกิดทักษะการเชื่อมโยงแล้วก็พอเชื่อมโยงได้แล้วก็สามารถที่จะเอากลับไปใช้ต่อได้ด้วยนะคะแล้วสำคัญก็คือการทำเป็น group work นะคะทำให้เกิดทักษะ collaboration เนี่ยก็คือเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบการเรียนรู้การดำเนินการจริงๆในพิพิธภัณฑ์เหมือนกันก็คือเวลาเด็กๆโรงเรียนมาเป็นกลุ่มเราก็จะให้เขาทำกิจกรรมเป็นกลุ่มเพื่อให้เขา discuss ให้เขาเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้นะคะกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิทยาการคำนวณนะคะนั่นก็คือกิจกรรม coding ก็เหอะหรือเรื่องของวิทยาการคำนวณต่างๆอย่างเช่นการจัดลำดับขั้นตอนการ sorting logic ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นหัวข้อที่อยู่ในวิทยาการคำนวณทั้งนั้นนะคะมาดูค่ะว่ากิจกรรมของเราเนี่ยขั้นตอนไหนล่ะสื่อแบบไหนล่ะที่จะไปตอบโจทย์เสาตัวที่1สื่อแบบไหนไปตอบโจทย์เสาตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4นะคะคราวนี้ถ้าไปตอบโจทย์ตัวของ องค์ประกอบของการคิดเชิงคำนวณอย่างเดียวก็คงไม่พอมันอาจจะดูเครียดไปต้องมานั่งคิดแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลาไม่สนุกนะคะเราก็จะต้องคำนึงถึงด้วยนะคะว่า เรื่องของทัศนคติต้องฟันด้วยคือต้องสนุกด้วยตัวของ ARCS Model ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่สำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันที่จะต้องคำนึงถึงในการพัฒนา ตัวของสื่อนะคะเนื่องจากว่า เป็นเรื่องของความรู้สึก เด็กๆได้ในเรื่องขององค์ความรู้แล้วกิจกรรมนี้ค่ะทำให้เด็กๆอ่ะเกิดกระบวนการคิดเชิงคำนวณได้ก็จริงอ่ะแต่ถ้ามันไม่สนุกมันเครียดมันเหนื่อยมันดูต้องคิดตลอดเวลาแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะลีดเขาเพื่อให้เขาอยากกลับมาเล่นซ้ำหรือว่าต่อยอดได้เพราะฉะนั้นตัวของการปรับทัศนคติของเขาก็สำคัญกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆคิดก็จริงแต่ต้องคิดแบบมีความหวังเด็กๆจะต้องมี C ก็คือมี confidence คือมี confidence ในมุมที่ฉันจะเล่นเกมนี้ได้อย่างสำเร็จฉันจะโค้ดมันได้อย่างสำเร็จฉันจะทำมันได้อย่างสำเร็จไม่ใช่มีความรู้สึกว่าอุ๊ยโจทย์มันยากจังเลยมันข้าม step หนูไปมากๆหนูทำไม่ได้แล้วหนูก็เลิกเล่นไปเลยแบบนี้มันก็จะทำให้เขามี attitude ที่ไม่ดีต่อการเรียนรู้เรื่อง coding เสียด้วยซ้ำไปนะคะสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือตัวของ attention ก็คือชุดสื่อที่เราสร้างชุดสื่อที่เราผลิตเนี่ยค่ะจะต้องเชื่อมโยงแล้วก็ดึงดูดความสนใจของเด็กๆจากชุดสื่อที่เราพัฒนาเนี่ยได้ตั้งแต่ต้นกิจกรรมจนจบกิจกรรมเพราะฉะนั้นชุดสื่อจะต้องมีหน้าตาที่สดใสสวยงามเหมาะกับช่วงวัยใช่ไหมคะแล้วก็มีรูปภาพที่เคลียร์ชัดเจน ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องราวในชุดสื่อนั้นก็คงจะไม่ใช่เป็นโจทย์แบบที่ให้โจทย์ไปแล้วก็สั้นๆ แต่ควรที่จะเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันเล่าเป็น storytelling เล่าเป็นนิทานให้เขาคล้อยตามนะคะ แล้วก็คิดตาม ตัวนี้ก็จะทำให้ดึงความสนใจเขาได้นะคะ แล้วก็เชื่อมโยงเข้าสู่เรื่องราวในชีวิตประจำวันตัว relevant ก็คือตัว R ก็จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าอ๋อทำไมฉันต้องเรียนเรื่องนี้อ๋อเพราะว่าเอาไปใช้ตรงนี้ได้ ก็จะเกิดแรงจูงใจในการเรียน สุดท้ายตัว satisfaction นะคะก็คือเกิดความพึงพอใจในการเรียนรู้กิจกรรม coding ผ่านชุดสื่อที่เราผลิตสุดท้ายแล้วกว่านั้นเขาก็จะสามารถที่จะ ไปต่อยอดที่บ้าน หรือว่าไปเรียนรู้ coding จากที่อื่นได้เพราะพิพิธภัณฑ์มีหน้าที่แค่ spark เท่านั้นเองนะคะ spark แล้วไปต่อยอด spark แล้วไปค้นหา spark แล้วไปพัฒนาตัวเองนะคะ กระบวนการพัฒนาในเรื่องของการพัฒนาสื่อนอกจากสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงแล้วนะคะ แล้วก็นอกจากตัวของกระบวนการ computational thinking ที่เราต้องรู้กระบวนการ ARCS สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงแล้วเนี่ยเราก็ต้องมี process ในการพัฒนาเหมือนกัน process ง่ายๆนะคะ มันก็จะมีเรื่องของการเตรียมการพัฒนาการดำเนินงาน แล้วก็การประเมินผลนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเวลาที่เราพัฒนาสื่อการเรียนรู้อะไรขึ้นมาหนึ่งอย่าง เนื่องจากว่าเป็นสื่อการเรียนรู้ที่เรามองว่าใหม่เราทำขึ้นมาเอง มันก็จะเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ เพราะงั้น process ในการพัฒนานวัตกรรม มันก็จะมี 4 process ที่สำคัญอย่างที่กล่าวไปนะคะ process ที่สำคัญที่สุดเลยก็คงจะเป็นเรื่องของ process ในการ develop แล้วก็เอาไปดำเนินงาน 2 อันนี้จะเชื่อมโยงกันก็คือ develop แล้วมันจะต้องไป test ให้เวลากับ 2 ช่วงนี้ให้มากนะคะ develop แล้วแล้วก็ไป test test เสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อคะ เกิดข้อผิดพลาดแก้ไขยังไง เก็บมาทุกข้อแล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขชุดสื่อของเรา อย่าคาดหวังนะคะว่าครั้งเดียวเนี่ยมันจะแบบโอ้โหมันจะตอบได้ทุก outcome ที่เราอยากได้ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น แต่เด็กกลุ่มนี้เล่นได้เด็กอีกกลุ่มหนึ่งเล่นไม่ได้ทำยังไง ให้ชุดสื่อตัวนี้สามารถกลมกล่อมให้เด็กเรียนรู้ได้อย่างกลมกล่อมในทุกกลุ่มได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นกระบวนการพัฒนานะคะเอาไปใช้นะคะเก็บตัวของข้อบกพร่องเอามาพัฒนาใหม่กลับไปใช้ใหม่ทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งเกิดเป็นชุดสื่อการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ทุกท่านที่อยากที่จะพัฒนาสื่อการเรียนรู้ให้ลูกๆเล่นที่บ้าน หรือว่านอกห้องเรียนในแบบไหน หรือคุณครูอาจารย์ที่ดูอยู่อยากที่จะ apply เอาไปพัฒนาสื่อ Unplugged Coding ในห้องเรียนเนี่ยท่านต้องกำหนดวัตถุประสงค์เลือก keyword ที่เป็น main idea แค่อย่างเดียวก่อนว่าชุดสื่อตัวเนี้ยท่านจะให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไร อยากให้เด็กๆแตกประเด็นปัญหาหรืออยากให้เด็กๆก้าวไกลไปกว่านั้นจนกระทั่งจบ process ของการคิดเชิงคำนวณหรือไม่อันนี้ต้องวางวัตถุประสงค์ของตัวเองให้ได้ก่อนนะคะเพราะถ้าเกิดว่าวัตถุประสงค์ในการทำชุดสื่อไม่แน่นมันก็จะทำให้เราเป๋ไม่สามารถที่จะประคับประคองชุดสื่อให้ออกประสิทธิภาพตามที่เราตั้งวัตถุประสงค์ไว้ได้นะคะ พอได้วัตถุประสงค์แล้วเราก็มาค้นคว้าหาเนื้อหาที่สอดคล้องหารูปแบบนะคะที่เหมาะสมแล้วก็สร้างโครงสร้างที่เป็นไปได้ออกแบบให้สวยงามถูกต้องตามโจทย์นะคะดึงดูดความสนใจนะคะพยายามทำให้ทุกอย่างออกมาในรูปแบบ format เดียวกันเพื่อที่จะได้ เวลาที่เด็กๆจำภาพหรือว่าเด็กๆเรียนรู้เนี่ยก็จะได้จำเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะแล้วก็สำคัญสร้าง prototype ขึ้นมาก่อนนะคะเอาไป test เอาไปทดลองจริงๆก่อนเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมนะคะจนหาวัสดุได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ค่อยกลับมาผลิตอย่างจริงจังนะคะพอเราตัดสินใจได้แล้วนะคะเราก็เริ่มมาเข้ามาสู่กระบวนการประดิษฐ์แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขหาจุดด้อยหาจุดด้อยปรับปรุงแก้ไขหาจุดด้อยจุดด้อยอะไรบ้างจุดด้อยโครงสร้างไหมจุดด้อยรูปแบบไหนจุดด้อยเนื้อหาไหมก็เอาไปหาดูว่าจุดไหนที่ยังเป็นปัญหาเวลาไปใช้งานจริงก็กระบวนการพัฒนานะคะแล้วก็กระบวนการปรับปรุงเนี่ยใช้เวลากับกระบวนการนี้ให้มากที่สุดนะคะเสร็จแล้วเอาไปดำเนินการค่ะแล้วก็อย่าลืมประเมินผลนะคะว่าเอาคำที่เราวางเอาไว้นะคะมันตอบโจทย์หรือเปล่านะคะ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะทุกท่านอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพว่า แล้วรูปแบบสื่อ Unplugged Coding หรือรูปแบบสื่อแบบ Plug Coding ที่ในพิพิธภัณฑ์ใช้เนี่ยที่บอกว่าพัฒนาตามกระบวนการนี้มีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะก็จะให้ดูนะคะในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ก็จะมีเป็นกิจกรรม IT Workshop เด็กๆก็จะสามารถที่จะมาเรียนรู้ตามภารกิจอันนี้ก็คือ กิจกรรมฉันคือหุ่นยนต์ใช่ไหมคะก็คือเป็นกิจกรรม Unplugged Coding ที่มีอยู่ทั่วไปนะแต่ในพิพิธภัณฑ์ก็เอามาใช้เพื่อพัฒนากระบวนการให้เด็กๆเขียนโค้ดออกมาโดยที่คนนึงเป็นคนโค้ดคนนึงเป็นหุ่นยนต์นะคะแล้วก็ให้เขาเขียนขั้นตอนในการที่จะวางแก้วให้ได้แบบนี้นะคะเราก็จะมีรูปแบบสื่อใช้ตัวของชุดสื่อที่มันหลากหลายใช้หุ่นยนต์บ้างนะคะใช้ชุดสื่อที่พัฒนาขึ้นมาเองบ้างแล้วก็พัฒนาในรูปแบบของกิจกรรมค่ายกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะให้เด็กๆมีภารกิจค่อยๆคิดยก step กันขึ้นไปนะคะแล้วเราก็จะมีห้องของ Plug Coding นะคะในตัวขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเองเนี่ยก็จะใช้ตัวของ Lego Education นะคะซึ่งเป็นชุดสื่อที่ถือว่าค่อนข้างมีศักยภาพให้เด็กๆได้เรียนรู้การ coding โดยใช้โปรแกรมที่ใช้ก็จะเป็นโปรแกรมในเรื่องของ Lego Education ซึ่งจะ เรียนรู้ได้ง่ายนะคะเนื่องจากว่าใช้เรื่องของสัญลักษณ์และรูปภาพในการเขียนนั่นเองนะคะ